เชี่ยทำไมประตูแม่งขอบสีแดงวะ
อย่าหยุดไปต่อ
มันเห็นว่ามีคนเดินผ่านไป
มึงมาพร้อมกันอย่าไม่กล้าเข้าไป
ไปดิก็เดินไปดิก็เห็นแวบ
มึงจะว่าอะไร
ๆไม่จะบอกว่ามึงสูดหายใจลึก
อืมได้กลิ่นแล้ว
ๆอืม
ก็บอกวางอยู่วางได้กลิ่นไหม
นี่แหละกูเพิ่งจะได้ตรงนี้แหละ พอเดินเข้ามาในห้องเนี้ย
กลิ่นไม่ค่อยแรงนะ
อืม
ไปแพนไปแพนไปแพนไป
ไปแล้ว
เดินเดินเดิน เดิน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  ขอพี่หน่อย โอ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะ อี พี เนี้ย
เหมือนสารวัตรไม่ใช่ครับ ของแรงนะครับที่นี่ คือ ผมก็ไม่ได้จะคิดว่ามันแรงหรือไม่แรงนะทุกคนแต่คือว่าที่เขาเล่าให้ฟังก่อนที่จะเข้ามาคือเขาบอกว่าโบสถ์แห่งเนี้ยสร้างไม่เสร็จนะทุกคนผม
ไปดูไปดูรอบๆนะทุกคน
เฮ้ยก่อน
จ้ะ
มึงดิฉายไฟขึ้นไปดิ
เชเค
นี่คือปล่องเมนนะทุกคน นี่ปล่องเมนนะ อะไรอะ
มันมีอะไรแวบเข้าไปวะ
ไม้อะไรอะ
ต้นเบลอเลย
เป็นไม้ตะเคียน
ไม่ใช่หรอกมั้ง แต่ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ครับผมได้ยินเสียงผู้หญิงนะ เฮ้ย
เข้าไปดูดิ
อันนี้คือห้องใต้กระไดนะทุกคน
โอ้ย โอ้ยห้องนี้
กำลังกินมันตกใจเลย
ว่าคุณมาว่า